มาถึงคำถามถัดไปนะคะ เรื่องของเรื่องใกล้ตัวคุณผู้หญิงค่ะ เชื้อราในช่องคลอดนะคะ ตอนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคือยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นเชื้อราในช่องคลอดค่ะคุณหมอ แค่รู้สึกคันเล็กน้อยค่ะ คิดว่าคงปกติ มีเพศสัมพันธ์ไปหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากนั้น สองถึงสาม วันดิฉันก็ไปตรวจค่ะ แล้วก็พบว่าเป็นเชื้อราในช่องคลอด แบบนี้คุณผู้ชายเนี่ยจะเป็นด้วยไหมคะ คือต้องรักษาฝ่ายชายด้วยไหมนะคะ ตอนนี้แฟนยังไม่มีอาการใดๆค่ะ ไม่ทราบว่าติดเชื้อราหรือเปล่า ดิฉันได้ยากินกับยาทามาค่ะ ถ้าไปซื้อมาอีกชุดหนึ่งให้แฟนกินป้องกันไว้สมควรไหมคะ หรือว่าทำยังไงไม่ให้เป็นเชื้อราอีกคะ
คือในปัจจุบันเรายังไม่ถือว่าการติดเชื้อราไม่ได้มีหลักฐานว่ามันเป็นการติดต่อทางเพศนะคะไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีคำแนะนำให้รักษาคู่สมรสด้วย ถ้ามันไม่ได้มีอาการ
ค่ะ
นะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าทำยังไงไม่ให้เป็นอีก
ทำยังไงไม่ให้เป็นเชื้อรา ซึ่งสาวไทยเป็นกันเยอะ อาจจะด้วยแบบสภาพอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราเนี่ยนะคะ อบอ้าวด้วย
โดยปกติแล้วอะค่ะ ร่างกายเราเนี่ยบริเวณใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยมันจะมี เชื้อราเชื้อแบคทีเรียอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดหรือว่าตรงก้นนะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆเคียงกัน
ครับ
แล้วก็ในช่องคลอดของเราเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเชื้อที่เรียกว่าเชื้อเจ้าถิ่น
อืม
ซึ่งเป็นเชื้อที่อยู่ในนั้นประจำ
เชื้อดีกับเชื้อไม่ดี
ถูกต้องเรียกว่าเชื้อดีก็ได้ค่ะ เชื้อเจ้าถิ่นเนี่ยก็คือเชื้อดีที่ที่มันจะครอบครองอยู่ในช่องคลอด
ครับ
เป็นตัวหลักนะคะ เช่นนึกสภาพก็เหมือนเหมือนที่นั่งในโรงหนังก็ได้
อืม
แล้วก็เชื้อดีเนี่ยก็จะเป็นสักส่วนใหญ่ที่ครอบครองอย่างนั้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื้อตรงเนี้ยมันมีความสมดุลผิดปกติไป
น้อยลงฮะ
ค่ะ
มันก็อาจจะมีเชื้อตัวอื่นเข้ามาแทรกแซงได้นะคะ อะไรบ้างที่ทำให้ความสมดุลตรงนี้ผิดปกติ อย่างแรกที่หมอพบบ่อยๆนะคะ คือว่าเออ คุณผู้หญิงชอบสวนช่องคลอด สวนล้างช่องคลอด รู้สึกว่า
อืม ล้างมากเกินไปฮะ
มันใช
อืม่
รู้สึกอยากสะอาด
อยากทำความสะอาด
อืม
แต่จริงๆมีผล่เสียใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ เป็นผลเสีย เพราะจริงๆ ข้างในเราเนี่ยค่ะ มัน มันมีระบบของมันอยู่แล้ว
กลไกของมัน
ที่จะเอ่อมีสารคัดหลั่งออกมา มีเม็ดเลือดขาว มีอะไรที่คอยต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ
อืม
เอ่อแล้วก็มันมีการเดรนออกมา คือมันก็จะไหลออกมาของมันตามปกติ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปไปเปลี่ยนแปลงมันไปเอาน้ำสวน เอาสบู่เข้าไปล้างก็ไม่ควรค่ะ
อืม
เพราะว่าไอ้เชื้อตรงนี้อย่างที่บอกมันก็อาจจะแบบหลุดออกถูกทำลายไปแล้วเว้นที่ว่างในโรงหนัง
อืม
ให้เชื้อใหม่เข้ามาแทนได้
ร้ายเข้ามานั่ง
ซึ่งเป็นเชื้อตัวร้ายเกิด
ใช
ไอ้ตัวที่มี
่
โรค
กลิ่นตัวที่ไม่ดีนี่แหละแล้วล้างทำความสะอาดยังไงคุณหมอน้องสาวเรา
ใช่ ค่ะ ทำความสะอาดภายนอกก็พอค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่คนไทยชอบทำคือซื้อยาฆ่าเชื้อกินเอง
อืม
อืม
อันนี้ก็มีส่วนไปฆ่าเชื้อตัวดีของเราเหมือนกันให้หลีกเลี่ยงนะคะ
อืม
ค่ะ
เสื้อผ้าที่มันค่อนข้างรัด แล้วก็ใส่อยู่นานทำให้เกิดความอับชื้นตรงนั้น
อืม อืม
ถ้าจะใช้แผ่นอนามัยก็
ค่ะ
รบกวนช่วยเปลี่ยนบ่อยๆนิดนึง
อ่า
อืม
นะคะ
รักคืออะไร